สวัสดีครับ พบกับช่องรถลักษณ์รถสวยกันใน อี พี นี้ ภูมิใจนำเสนออย่างมากเลยนะครับ สำหรับคันนี้ช่องรถลักษณ์รถสวย ถูกใจสิ่งนี้มากเลยนะครับ เป็นรถตัวหนึ่งที่หายากมากเลยนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถลักษณ์รถสวยนะครับ รถที่อยู่ตรงหน้านี้นะครับ คือ Toyota Hilux Vigo สามจุดศูนย์ Cab ปี สองพันหก เกียร์ธรรมดา โฟร์ wheel เครื่อง สามพัน นะครับ ไม่ใช่เครื่อง สองพันห้าร้อย ก็อย่างที่แจ้งไปนะครับ คือเครื่อง สามพัน Toyota Hilux Vigo ปี สองพันหก สามจุดศูนย์ Cab นะครับ โฟร์ wheel ตัว Cab หายากนะครับ และที่สำคัญคันนี้สีดำด้วยนะครับ สีดำสวยนะครับ โฟร์ wheel ของแท้ ของแท้นะครับ ใช้งานลุยครบในคันเดียวนะครับ รถสวยมากนะครับคันนี้ รถสวยนะครับ สามจุดศูนย์ แคป หาไม่ได้ง่ายๆเลยนะครับ ตัวนี้ ทอร์กดี ซีซีเหลือนะครับ Toyota Vigo ปี สองพันหก สามจุดศูนย์ Cab คันนี้นะครับ ช่องรถลักษณ์รถสวย นำเสนอเลยนะครับ ช้าอด อดใช้อดลุย มันบอกเลยมันค่อนข้างที่จะหายากจริงๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเจอตัว สองจุดห้า นะครับ ตัวแคปในที่นี้นะครับ ก็จะมีทั้ง สองจุดห้า และ สามจุดศูนย์ แต่ที่เขาหากันคือ สามจุดศูนย์ นะครับ สามจุดศูนย์ ซึ่งท้องมันดีมากๆ ซีซีเหลือนะครับ สามจุดศูนย์ Turbo ดี โฟร์ ดี นะครับ แคปคันนี้นะครับ สีดำสวยเงางามทั้งคันนะครับ รถพร้อมใช้งานทันทีซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับ สำหรับช่องรถรถสวยนะครับ นำเสนอเลย รถสวยจริงๆ เดี๋ยวมาดูนะครับ นี่ ภายในสวยเบาะหนังนะครับ ภายในสวยเบาะหนังนะครับ ชอบจริงๆนะครับ รถสองเกียร์ สามจุดศูนย์ เกียร์ธรรมดา โฟร์วิล นี่ชอบจริงๆนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ พร้อมใช้งานจริงๆคันนี้นะครับ สวยเลย ภายในสวยๆเลย ผ้าหลังคา สวยๆเลยนะครับ รถสวยครับ เกียร์โฟร์คลัตช์นิ่ม นะครับ อืม เสียงปิดประตูแจ๋วเลย รถคันนี้ สปาเก็บงานเรียบร้อยนะครับ ไฟ ไฟใสๆ สปอตไลท์ใสๆ ติดครบทุกดวงนะครับ ก็ถึงบอกนะครับว่า รถสวยพร้อมใช้งานอยู่ตรงหน้าท่านแล้วนะครับ สามพัน แคปโฟร์ ใครๆก็รู้นะครับว่า หายากไม่ได้ง่ายๆครับ และยิ่งสวยๆอย่างนี้ด้วย หาไม่ได้ง่ายๆนะครับ ยางอะไหล่ครบนะครับ ช่วงล่างสวยนะครับ ไฟไม่มีแตกนะครับ ช่วงล่างสวยๆเลย น้ำมันไม่มีหยดนะครับ ดูฝั่งนี้กัน ฝั่งนี้ก็สวย สวยเลยนะครับ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก กันขโมย นะครับ ครบนะครับ นี่นะครับ ซอกเซิร์กเดิมหมดนะครับ หลังกระบะเดิมนะครับ กระบะเดิมนะครับ สวยๆเลยนะครับ อาร์คโชว์กันเห็นเลยว่าอยู่ครบหมดทุกอย่างนะครับ เดิมนะครับ เดิมนะครับ เห็นกันไหมครับ ซีลเดิมหมดเลยนะครับ ซีลเดิมหมดนะครับ มีรอยบ้างครับ มีรอย มีรอยตามการใช้งานนะครับ มีรอยตามการใช้งานบ้างนะครับ เห็นไหมครับ ซีลเดิมเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ดูกันง่ายๆเลยนะครับ อาร์ แอล อยู่ครบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ห้องเครื่องกัน เสียงประตู เพราะพริ้งสดิกแมวจริง ตัว Intercooler หาทางเปิดก่อน ได้แล้ว หลังคาก็สวย นะครับ นี่ครับ เลขคานนะครับ นะครับ L นะครับเห็นชัดไหมครับ อันนี้ตัวเพจนะครับ ชัดแล้วครับศูนย์หกครับ หนึ่ง เค ดี นะครับ สองศูนย์สามรหัสสีดำนะครับ มีตัว R ด้านนี้นะครับ ตัว R นะครับ ตัว R ครับ แล้วก็นะครับน็อตแก้ม เดิมๆเลยน็อตแก้มเดิมๆเลย น็อตแก้มเดิมๆเลยครับ น็อตแก้มเดิมๆรถสวยไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนนะครับ ไมล์แท้นะครับเดี๋ยวมาดูไมล์กันเท่าไหร่นี่โตโยต้า อยู่ครบนะครับทุกอย่างฝาโปร่งแท้เดิมนะครับ อันนี้รอยเคยใส่กันแมลงมา สวยกิ้งปริ้งเลยคันนี้นะครับสำหรับช่องรถรถสวยนะครับก็ มาหลับนี้ผมชอบมากเลยครับรถ โฟร์ wheel สองเกียร์นะครับโดยเฉพาะ สามจุดศูนย์ Cab โฟร์ นะครับ มันเป็นอะไรที่ภูมิใจเสนอมากแล้วก็ มีแต่คนหานะครับแล้วก็ เฟ้นที่จะหาสวยๆนี่ก็ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะครับ สวยงาม สวยงามจริงๆ ครบ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องก่อน นี่ใหม่นะครับสองแสนสอง นะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับแอร์เย็นฉ่ำนะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ ภูมิใจเสนอเลยมาเดี๋ยวมาลองขับกัน แอร์อย่างเย็นนะครับเครื่องเสียงใช้ได้หมดนะครับ
ฟื้นฟูระบบไฟฟ้าอำเภอหาดใหญ่ ย้ำความปลอด
ใหม่นะครับ สองแสนสองเจ็ดพัน โฟร์วิวนะครับดูนะครับดูตำแหน่งนี้ เห็นว่าเออนี่ น้ำมันหมด ใช้ได้เยอะครับไม่ต้องห่วงครับนี่ครับโฟร์วิวนะครับ อ่าโฟร์ขึ้นแล้วนะครับ ขับเคลื่อนได้เลยอันนี้ โฟร์ไฮนะครับ ต่อไปนะครับโฟร์โล โฟร์โลก็จะเดินหน่อยนะครับ ใช้ได้ครบครับ บอกเลยใช้ได้ครบ ดับได้ไหมครับ อ่าตามคลิปเลยนะครับ สำหรับช่องรถรับรถสวยนะครับ มาถึงตรงนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe ให้กับช่องรถรับรถสวยด้วยนะครับ กดติดตามกันไว้เยอะๆนะครับอยากได้รถสวยๆรถพร้อมใช้นะครับ ไม้แท้นะครับมือน้อยนะครับ ไร้อุบัติเหตุหนักแน่นอนนะครับ เครื่องดีมากครับช่วงล่างดีครับไม่มีเสียงเลย พร้อมใช้งานเลย ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe นะครับกดติดตามกันเยอะนะครับสำหรับช่องรถรักรถสวยนะครับภูมิใจนำเสนอในวันนี้ครับก็เป็น Toyota นะครับ Toyota Hilux Vigo สามจุดศูนย์ Cab สามจุดศูนย์ Cab โฟร์ Wheel นะครับ Cab โฟร์เนี่ยหาไม่ใช่ง่ายๆแน่นอนครับลองถามกูรูได้นะครับเป็นรถที่ใช้ดีนะครับ torque ดี ซีซีเหลือนะครับช่างช่องรถรับรถสวยก็ ดีใจอย่างมากเลยที่ได้รถตัวนี้มาขาย ให้กับท่านผู้ชมที่หาใช้หา ขับกันอยู่นะครับ แผงประตูสวยงามนะครับแอร์เย็นนะครับ แดดส่องฟ้าจริงเลย เป็นรถที่น่าใช้นะครับเนี่ยเลี้ยวคล่องตัวเลย เอาเพอไม่มีดังครับขับสบายนะครับ ขับสบายช่วงล่างลุยได้เลย เครื่อง สามพัน แรงเหลือๆ torque เหลือๆ ซีซีเหลือใช้นะครับ บอกเลยช่องเราสวยนะครับภูมิใจนำเสนอครับ สามจุดศูนย์ Cab โฟร์ นะครับคันนี้สีดำ แท้นะครับไม่ แท้ปีศูนย์หกแท้นะครับ เล่มชุดโอนพร้อมนะครับ หายากนะครับ กว่าจะหาได้แต่ละคัน สามจุดศูนย์ Cab โฟร์ นี่ หาไม่ได้ง่ายๆเลย ยาก ครับโดยเฉพาะรถสวยๆนะ พร้อมใช้ ไม่รู้ไปอยู่ไหนกันหมดนะครับ เครื่องดี เครื่องดี เกียร์ดี เกียร์โฟร์ใช้ได้นะครับ นะครับ กดปุ๊บติดปั๊บนะครับ กดปุ๊บติดปั๊บ นะครับ โฟร์วิวติดแล้ว แต่ถ้าเป็น four low ต้องหยุดรถนะครับ เข้าเกียร์ว่างแล้วหยุดรถนะครับ บอกไว้ก่อน นะครับ ปึ๊ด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 เลย ไม่ต้องห่วงเลย โฟร์ใช้ได้ทุกจุดนะครับ อย่างปกติ ฝากด้วยนะครับ ช่องรถลักษณ์รถสวยนะครับ ฝากกันอีกครั้งนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันเยอะๆนะครับ หารถใช้ หารถสวยๆพร้อมใช้ บอกเลยว่า รถสวยนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอน และรถก็ไม่แท้ มือน้อยนะครับ เฟ้นหาแต่รถสวยๆให้ เอฟ ซี ทุกท่าน ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่สนับสนุน กดติดตาม กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดไลค์กัน เยอะๆ ผมขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับช่องรถรถสวยนะครับ เดี๋ยวนะครับ ตอนนี้เข้าโฟร์อยู่นะครับ เห็นไหม ใช้ได้ครบ เพลาไม่มีดังใช้ได้ครบ เพลาไม่มีดังใช้ได้ครบนะครับ บอกเลย อันนี้เข้าโฟร์อยู่นะครับ ใช้ได้ครบ แต่ถ้าเป็น โฟร์โลต้องหยุดแล้วก็นั่นนะครับ อ่า ตอนนี้เราจะปลดเป็นขับสอง ดับได้ไหมครับ กดขับสองก็ดับ ตามสเต็ป ถ้าขับไปสักนิดนึงครับ มันก็จะดับของมันเองนะครับ แต่ในสถานะของมันก็คือ ดับไปแล้วนะครับ ขับสองนะครับ แอร์เย็นสบาย เครื่องเสียงมีฟัง นะครับ เดิมเลยพวงมาลัยเดิมๆเครื่องเสียงเดิมๆนะครับ มีไฟส่องแผนที่นะครับ หลอดคันนี้ไม่ติด เดี๋ยวจัดการให้นะครับ รถมือสองนะครับ มีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างนะครับ สำหรับช่องรถสวนนำเสนอคันนี้นะครับ เป็น Toyota Hilux Vigo นะครับ สามจุดศูนย์ Cab โฟร์ นะครับ Cab โฟร์ Cab ก็พอนั่งได้นะครับ โอเค ไม่มีอะไรนะครับ เอากุญแจออกไปก่อนนะครับ สำหรับช่องรถลักษณ์รถสวยนะครับ อ่า ดูกันอีกทีนะครับ Toyota Hilux ปี สองพันหก สามจุดศูนย์ Cab โฟร์ นะครับ รถหายาก rare item เลยนะครับคันนี้นะครับ รถวิ่ง สองแสนสอง นะครับ แท้ๆนะครับ Turbo Intercooler สามจุดศูนย์ นะครับ torque เหลือๆนะครับ torque ดี ซี ซี เหลือนะครับ ต้องคันนี้เลยนะครับสำหรับช่องรถรถสวยนะครับนำเสนอเลยนะครับคันนี้ หาใช้อยู่นะครับ อย่าพลาดนะครับ อย่าช้านะครับ บอกเลย ช่องรถรถสวยบอกเลยคันนี้ ขับดีขับนิ่ม คลัตช์นิ่มมาก คลัตช์นิ่มมาก ขับสบายครับ สามจุดศูนย์ โฟร์ wheel นะครับ Cab โฟร์ นะครับ ปี ศูนย์หก ใครๆก็รู้ ไม่ใช่ง่ายๆที่จะได้รถสวยๆ รถน่าใช้อย่างนี้นะครับ แล้วอเนกประสงค์จริงๆนะครับ กระบะกว้างขวางนะครับ สวยรอบคันนะครับ สีมีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างนะครับ แต่รถสีดำสวยเงางาม สีค่อนข้างจะเต็มเลยนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ เอานะครับสำหรับช่องรถรถสวยนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับให้ช่องรถรถสวยนะครับสำหรับคันนี้นะครับนำเสนอในราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด แปด เจ็ด หก ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด แปด เจ็ด หก ห้า ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องรถรถสวยนะครับ ช้าอดอดใช้รถดีๆนะครับ สวัสดีครับ